สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมรอตุลาครับ หวังว่ายังคงไม่เบื่อกัน เริ่มที่องค์พระเลยครับ จากตอนที่แล้วครับ สภาพเดิมครับองค์ซ้ายมือครับ ล้างน้ำยาบางชนิดครับ ล้างเบาๆครับ ล้างน้อยๆ จากซ้ายมือกลายเป็นขวามือเนี่ยครับ องค์นี้ชัดเจนครับ องค์ขวามือเนี่ย ตัดขอบโย่เลยครับ เบี้ยวเลยครับ แม่พิมพ์ตัวผู้ตัวเดียวครับ ต่อไปครับชมใกล้ๆ แม้จะล้างลักออกไปบ้างแล้ว แต่ก็ยังแห้งครับ สภาพพระเนี่ยครับ สภาพพระแบบนี้ผิวนะครับ ผิวเฉพาะผิวครับ จะเป็นที่นิยมมากครับ นำไปทำให้มันฉ่ำ จะกลายเป็นสีขาวอมเหลืองอมน้ำตาลเนี่ยครับ พระพิมพ์นี้จะลึกครับ ติดพระกันสองข้าง หลายคนครับชื่นชอบพระสภาพผิวแบบนี้ สีที่เห็นยังเป็นสีน้ำตาลอยู่นะครับ อ่อนๆเนี่ย แสดงว่ายังไม่ถึงผิวปูนขาวครับ ยังเป็นคงสียังคงเป็นสีของรักครับ ก็แม้จะล้างพระก็ยังจะเหลือรักดำแห้งบางกรอบแตกหลุดให้ชมครับ เนี่ยครับขอบตัดโยเลยครับ ตัดไม่เรียบร้อย เข้าใจว่าเป็นการตัดแบบที่หนึ่งครับ แห้งบางกรอบแตกหลุดเห็นไหมครับ สีตรงนี้ครับ ตรงที่หลุดออกไปเนี่ยยังยังไม่ใช่สีขาว สีเหมือนผิวข้างหน้าเลยครับเอาดูนะครับ ผมจะพลิกให้ดู สีเดียวกันนะครับ ดูง่ายไหมครับ เริ่มเข้าใจกันบ้างยังครับ ย้อนไปดูตั้งแต่คลิปที่หนึ่งครับ ดูฟรีครับ พระแท้ที่อธิบายได้ ส่วนท่านผู้ชมจะชอบหรืออธิบายได้หรือไม่ อยู่ที่ดุลพินิจของท่านครับ ผมเป็นเพียงผู้นำเสนอ ผม จะยังคงนำพระตัวอย่างองค์งามๆหลากหลายสภาพมาแสดงให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกเช่นเคยครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ